อ้าวสวัสดีคุณทำไมเราบังเอิญเจอกันอีกแล้วนะนี่รู้สึกสบายมาก ในรอบหลาย ๆ ปี
กำลังโทร
สวัสดีทุกคน วันนี้จะไปเที่ยวเขาใหญ่กันกับเพื่อนๆ ก็ตอนนี้มาหาแมวเพื่อน มันชื่อไอตัวเล็ก มันน่ารักมาก ไปดูกันว่าวันนี้จะได้เจอนางหรือเปล่านะจ๊ะ ตอนนี้เราอยู่ บ้านเพื่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ
กลัวกลัวไม่ไหวแล้ว
สบายดีไหมจ๊ะ
กลัวแบบโดนคุกคาม
แล้ววันนี้เราก็เป็นผู้นั่งที่ดี อ่ะ สวัสดีเลยจ้ะแต่ก็
ใช่
ตอนนี้คือ The Bar d e s
เราไม่ใช่ปลาโลมาจิ
อ๋อปาโลมาจิจ้า
ใช่ค่ะ เราไม่ทานอาหารแบบนี้เดี๋ยวเขาหาว่าเราแบบเป็น
หิวแล้วฮะคุณ
พี่พวกมึงไว้ลงโบนัสมีนาปีหน้านะ เออต้องมีนาปีหน้า
ไม่ต้องไปไหนกันคุณ
วันนี้เหรอคะ วันนี้เรากำลังจะไปเอ่อเที่ยวนะคะ เพราะว่าเนื่องจากตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เนี่ยมันก็แบบ ทำให้หลาย ๆ คนอาจจะรู้สึก depressed ใช่ไหมคะ กับการที่ต้องแบบอยู่บ้าน นานๆ วันนี้ก็แบบอยากพาทุกคนไปเที่ยวที่ที่แบบที่ที่เราแบบชอบ
น้องไปกันบ่อยมาก
นั่นก็คือ
เขาใหญ่จัง <laughs> เขาใหญ่จัง
ถามว่าทำไมเราชอบเพราะอะไรคะ เขาใหญ่
เขาใหญ่
<laughs>
There's nothing wrong with that. Trippy, yeah, we all lose track. I wouldn't mind it if I find it. There's nothing wrong with that. Don't have to be an acrobat. I wouldn't mind it. Should I find it?
ตอนนี้ก็อยู่ที่เขาใหญ่แล้ว อยู่ที่ร้านลิปแมน
อ่ะ recommend มาสิคุณ
recommend ที่นี่จะดังแบบพวก สเต็กแฮม เนื้อถ้าคนกินเนื้อคือเนื้อดี
จัดไป
แล้วก็อกเป็ดดีมาก พิซซ่าอร่อยมาก <laughs> นั่นแหละแล้วก็ยำยำอะไรเงี้ยมึงดีงามพระรามแปด
เอาพิซซ่าแซลมอนสักอันปะ
อันนี้ได้หมด กินอะไรจ้าคนสวย
แล้วก็เอาแซล เอาแซลมอนรมควันพิซซ่า
เอาแฮมสันนอกป่ะ ใช่ไหม
แล้วก็เอาเป็นซุปฟักทองรมควัน
แล้วก็เป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่า
ไม่หิวค่ะ ทุกคนไม่หิว
อันนี้คือเรามาแชร์กันเนาะ
อ่ะได้ได้จ้ะ
ใช่ใช่ใช่ ชอบกินแบบบาง
เป็นคนบางๆอย่างเงี้ย ไม่ได้มุกกับกูเลย
หมายถึงอะไร
ๆอะไร
เอาเอาเอาเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยยกมือช่วยก็ได้
ขอโทษ วันนี้ซุป
ขอ
วันนี้ซุปเข้ากับสีเสื้อคุณเลยอ่ะ
เฮ้ยเหมือนขี้เลย
<laughs>
เท
คุณเป็นตากล้องให้ทุกคนวันหนึ่งอ่ะ อ้าว อร่อยไหมคะ
อืมไม่ได้เละมากได้อยู่
มันเป็นยังไงอ่ะ
เค็ม
อุ้ยตรงมาก
อร่อยค่ะอร่อย
อร่อย อร่อย
เส้นเขาแข็งไปนิดหน่อย
มันเป็นแบบออดันเต้
Al dente
ยา
al dente แต่ฉันไม่ชอบ al dente นะเพราะว่ามันฉันแบบเป็นคนไม่ชอบ texture ของเส้นฉันชอบให้มันแบบให้มันแบบเละๆอะเป็นพวกแบบไม่ไม่ชอบกินของมี texture เท่าไหร่
อืมใช่มึงคิดได้ตั้งนานแล้ว
ทุกวันนี้ก็ไม่มีไง
เออ
ฉันก็คิดแบบเธอนั่นแหละ
อยู่โสดมายี่แปดปีแล้วเนี่ย สเต็กนี่คือของให้หั่นทางเดียวนะ ร็อกเก็ต
ขอบคุณนะคะ
คุณชอบกินร็อกเก็ตฉันรู้
Feel ก็คล้ายแฟนคล้ายแฟนเธออยู่ทุกวันเธอดีกับฉันเกินกว่าเพื่อนทั่วไป
โอ้ยใส่เธอเนี่ย
ใจเย็นแม่ใจเย็นอุ้ยอุ้ยขำแต่ที่เนี่ยเวลาตอนที่กูมากินครั้งแรกๆเขาบอกว่าที่เนี่ยดังเกี่ยวกับเรื่องลมควัน ก็แปลกเหมือนกันนะทำไมมาเขาใหญ่ต้องกิน
กินอะไร
พวกเนี้ยเหรอ
กินแบบเอ่อพวกสเต็กอะไรอย่างเงี้ย
ก็
เขาเลี้ยง
ก็
เขาเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมเลี้ยงพวกวัวเลี้ยงพวก
อืมถ้าอย่างโชคชัยอะเขาเลี้ยงใช่ปะ
อ่า
แต่เขานำเข้า
น่าจะน่าจะเอาจากฟาร์มตัวเองแหละ ตอนนี้เราก็จะไป คาเฟ่อะไรนะ
อารมณ์มาก
อโลมานะคะ ที่ปากช่อง ก็วันนี้เป็นวันที่แบบเออ so sad <laughs> เพราะฝนตก
วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะคะ
จริงจริงๆมันก็อยู่เลยนะ
ก็เดี๋ยวไปคาเฟ่กัน ก็ดีนะ มันก็จะแบบได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งเป็นแบบป่าฝนอะไร
ลูกเพจฉันบอกว่าอะไรนะ ให้น้องปอนเสียงดังๆ เสียงเป็นคนเสียงเบาจัง
โอ้ยจริงโอ้จริงๆมันคนเสียงดังนะคะ โอ้โห ไม่เชื่อถามเพื่อนได้ ถ้าอยากได้ยินเสียงดังๆ ก็ต้องมาฟังใกล้
โอ้ย อามีอะไรเล่นไหมคนนั้นนะข้างหน้าน่ะ
ๆ เอาเบ้ปากอยู่ เบ้ปากแล้วก็มองบนอยู่
เบ๊ปากเบ๊ปากอยู่นะคะ
ฉันดีนะมีแมสบาง
วันนี้ปาโลมาจิจะพาเราไปไหนคะ
ดูนะคะว่าเราจะหลงหรือเปล่าแค่สามกิโลเราก็หลงได้ค่ะ
แม้จะเป็นทางตรงเราก็หลงได้
หลงได้
อ๋อ
สุดยอดสุดปัง
number one จริงๆ
วันนี้เป็นไงบ้าง ได้มานั่งหลังรถ
วันนี้รู้สึกสบายมาก ในรอบหลายๆปี
โอ้โห มีคนขับรถให้นะคะ
เนื่องจากไม่มีคนขับรถให้เลย
มีคนขับรถให้นะคะวันนี้แบบมากับเพื่อนๆ ก็มีคนขับรถให้
มีความสุขมาก
โอ้โห รู้รู้สึกว่ารถตัวเองแบบพอดีกับตัวไหมคะ
ใช่แบบพอดีมากรู้สึกแบบ
พอดีมากหรือว่ามันเล็กไป
ฟินมากเล็กไปนิดนึงอยากจะออกรถตู้นะ
คือแบบถ้าสมมติว่าต่อไปนี่ก็คืออาจจะต้องหาคนที่แบบมาคอยขับรถให้เราใช่ไหมคะ
ใช
รับส่ มัครไหมคะ รับสมัครไหมคะ
ทุกวันนี้ก็มีอยู่ค่ะลูกน้องที่บ้านนะ
เอ้ย เอ้า ไม่เอาสิคะเขาอาจจะแบบไม่รู้ใจทั้งหมด
อ๋อ
อยากจะแบบมีคนรู้ใจกว่านี้มานั่งขับรถให้ไหมคะ
อยากได้คนดูแลตอนป่วยอ่ะ
โอ้ โห โอ้โห ไม่รู้เล
อย่าอะใครใคร
ย <laughs>
ยังไม่มีใครตอนนี้ยังโสดอยู่จ้า
โอ้โห
จะหลงแล้วทุกคน
<laughs>
เอาเป็นกำลังใจให้นะ
นี่ปะกระกระต๊อบนี่ปะ
ไม่น่าใช่
อ่ะไปอีกนึง
เขียนว่าอะไรอารมา
ขายกระเบื้องเหรอ
ไม่เห็น เอ๊ะเอ้าไม่ใช่นะ
สองร้อยเมตร
ฮะ ร้อยเมตร
นั่นบ้านอะปานดูก่อนนั่นไง
อืมอารมณ์มาไง
มี
ขอบคุณมากแบบขอบคุณมากปา
นี่นี่นี่
ก็ตอนนี้ <laughs> เรามาร้านคาเฟ่กันนะทุกคน คนนี้ จะให้น้องปอยเขาเดินรันเวย์ที่หมายเลข สามศูนย์สองเก้า
เฮ้ยสวยอ่ะ
สวยมากเลยทุกคน ก็วันนี้เป็นวันที่ไม่มีคนเท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้นะฮะ อยู่ที่ร้านอโรมาปากช่องนะฮะ ก็วันนี้มากินกาแฟกัน เราสั่งมาเป็นมิลกี้บราวนี่นะจ๊ะ อร่อยมั้งด้วยแหละ <laughs> อายอะไรก็อายกล้อง
ให้ทำไมให้ทำไมวะ
<laughs> ก็วิธีการกินนะทุกคน
จริงๆแบบถ้ามีเพื่อนอยู่ก็จะไม่อายใช่ไหมหมายถึงว่าถ้าเพื่อนอยู่หน้ากล้องด้วย
ใช่ นี่ ลากเข้าไป มันคือน้ำนม จากนั้นนะฮะ กินบราวนี่ร้อนๆ กับช็อกโกแล้วก็นม แล้วก็วิปปิ้งครีมนะนะ อืม อร่อยอ่ะ คือเนื้อช็อกโกแลตอะนิ่มมาก ตัวบราวนี่
กลับไปนะ
กับนม หืม บ๊ายบาย <laughs> แล้วก็ อเมริกาโน่ เอานี้ยังไม่ขอใช้หลอดนะฮะ อืม อร่อย แต่ชอบบราวนี่มาก ตัวบราวนี่คือฉ่ำช็อกโกแลตมาก อ่ะ ไปดูบรรยากาศร้านรอบๆดีกว่า แล้วก็อย่าไปร้านต่อไปว่าจะพาไปที่ไหน
ตอนนี้เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างคุณตอนนี้
กี่เดือนแล้ว
กำลังโทร
วันนี้จะพาไปฝากครรภ์นะฮะ
มึงบอกว่ากูนี่กูคนท้อง
เขาท้องแล้วจ้า คุณแม่มือใหม่
มึงมึงรู้ว่าท้องกี่เดือนไหนหมายถึงว่าลูกกูอะ
ไอ้ยากเลยอันไหนดีวะ
รอเล่นรอเล่น
ไม่อยากจะทำเลยวะ
อ่ะไปไปร้านต่อไปกันดีกว่าง่วงนอนมาก ไปเลยจ้า
บาย
bye bye ตอนนี้เราอยู่ร้าน อี อาร์ Cafe นะจ๊ะ มาคาเฟ่ที่สองที่เขาใหญ่ ก็เงียบมาก แล้วก็คนสวย ปล่อยผมแล้วจ้ะ ที่ทุกคนเดี๋ยวดูวิวกันนะ อ้าวสวัสดีคุณ ทำไมเราบังเอิญเจออีกแล้วนะ
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะคุณกุ๊กไก่
สวัสดีจ้ะ คนจะบอกว่าเมื่อกี้เขาถ่ายเซลฟี่สวีทกันมาก จริงไหมคุณ ไปดูผ้าตัด
มองบน
มองบนอะไรเงี้ยอ้าย <laughs> คือฉันแล้วก็แบบกรี๊ดเลย
Three days later.
หืม นี่คือโซนเงาๆนะจ๊ะ อ่า สวัสดีจ้า <laughs> สนุกไหมฮะวันนี้
สนุกมากค่ะแต่ฝนตก
ฝนตกทั้งวันเลยเนาะ
เห็นภาพเลย รอโอ้ยโอ้ยต่ำจังวะ
ไม่เป็นไรเนาะไม่ได้ใส่มาใช่ปะ
อุ๊ย
ใส่มา
เอาปิดไป
ได้อยู่แต่ว่าคือแบบขาฉันยาวไงตอนนั่งแล้วแบบ
อุ๊ย
ขาจะถึงหัว
ค่ะเออ
อร่อยไหม
ใช้ได้
มันเป็นรสเหรอ
อืม คือใช้ได้เพราะว่ามันมีกลิ่นกุหลาบมันไม่หวาน
สวยมากแล้วก็ชิลมาก คือบินโดรนไม่ได้ฝนตก
คาเฟ่นี้ดีอะ
ไม่เชียวฉันไอ
วันนี้ โอเค
ชิงช้าถ่ายรูปให้หน่อย
อ่าจ้ะปะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปตรงสิงช้ากันนะจ๊ะ
โอ้โหตัวนั้นนะคะทุกคน
ได้ไหม
ตั้งใจมาก ไหนยิ้มดิยิ้มสวยๆหนึ่งสองโอ้โห
เดี๋ยวมึงอัดวิดีโอใช่ไหม แกล้งกูเหรอ อ่ะสำหรับวันนี้นะฮะ ก็ทริปสั้นๆ one day trip is my friend ก็ตอนนี้ที่วิ่งนี่ไม่ใช่นะหนีฝนจ้ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กด see first แจ้งเตือนกันด้วยนะ อ่ะ บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคน เราเจอกันจ้า บ๊ายบาย เปียกเปียก